ความสุขพบได้ที่ใจ อะไรก็เริ่มตรงนี้ เพียงเรารู้จักวิธี สิ่งดีก็มีตามมา อย่ามัวหลงทางเรื่อยไป
ขอถวายอภิวาทแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง ทรงเป็นผู้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย มีพระมหากรุณาธิคุณทรงสงสารสั่งสอนเวไนยนิกรทุกหมู่เหล่า ขอน้อมนมัสการพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ซึ่งเป็นสัจธรรมอันประเสริฐย่อมคุ้มครองรักษาผู้ประพฤติให้พ้นทุกข์ประสบสันติสุขได้จริง ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติควร ปฏิบัติชอบ เป็นผู้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนามาจนตราบเท่าทุกวันนี้ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติและประชาชนชาวไทยทุกๆท่าน พบกันวันนี้ มีเรื่องดีๆมาเล่า มีข่าวดีๆมาแจ้ง มีข้อคิดดีๆมาแสดงเป็นสารธรรม พบกับกระผมพันตรีสุชาติสมมาตร อนุศาสนาจารย์กองทัพบก วันนี้ขอเสนอในเรื่อง กินเจได้บุญจริงหรือไม่ เทศกาลกินเจที่ย่างเข้ามาในทุกๆปี แน่นอนว่าหลายๆคนหลายๆท่านก็มีคำถาม และก็มีข้อโต้แย้งกันต่างๆนานาในเรื่องของเทศกาลหรือว่าประเพณีกินเจ มีคำถามอยู่ว่ากินเจนั้นได้บุญจริงหรือไม่ วันนี้มาหาคำตอบแล้วก็มาเรียนรู้ในเรื่องของประเพณีถือศีลกินเจ ในเบื้องต้นนั้นเล่าให้ฟังในเรื่องของเทศกาลหรือว่าประเพณีถือศีลกินเจแบบโบราณของคนจีน ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นเป็นต้นมา แล้วชาวจีนก็นับถือแล้วถือกันมา โดยชนชาวไทยเชื้อสายจีนเริ่มเทศกาลกินเจในช่วงระหว่างขึ้น1ค่ำเดือน9จนไปถึงขึ้น9ค่ำเดือน9เรียกว่า9วัน9คืนเลยก็ว่าได้ เป็นประเพณีเก่าแก่ของคนไทยเชื้อสายจีน เทศกาลถือศีลกินเจนั้นเป็นประเพณีของพระพุทธศาสนาสายมหายาน ต้องเรียนให้ทราบเบื้องต้นนะครับว่าพระพุทธศาสนานั้นมี2นิกายใหญ่ๆนั่นก็คือนิกายเถรวาทแบบที่ประเทศไทยส่วนใหญ่นับถือเคารพศรัทธา และนิกายมหายาน แบบชาวจีน ไต้หวัน ฮ่องกง มาเลเซีย เวียดนามที่เคารพเลื่อมใสศรัทธา แน่นอนว่าการกินเจในลักษณะต่างๆเหล่านี้ ถ้าในสายพระพุทธศาสนาเถรวาทนั้นก็จะบอกว่าการกินเจไม่ได้หมายถึงว่ามีบุญ การไม่กินเนื้อสัตว์ก็ไม่ได้หมายความว่า มีบุญเหมือนกัน บางคนบอกว่าโอ้การกินเนื้อสัตว์เป็นการทำบาปนะ เรื่องของการบริโภคเนื้อสัตว์นี้ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชได้เคย นิพนธ์ ตอบคำถามในเรื่องของการกินเจนั้นเป็นบุญหรือเป็นบาป พระองค์ท่านอธิบายไว้ในเรื่องของการกินเจไว้ดังต่อไปนี้นะครับว่าการกินเจนั้น ไม่ใช่ว่าจะได้บุญเสมอไป ถ้าไม่กินข้าวขาหมู แล้วหมูจะไม่ถูกฆ่าหมูจะไม่ถูกเบียดเบียนจริงหรือไม่ เราไม่ทานข้าวขาหมูคนอื่นก็ทานเหมือนกัน เปรียบเสมือนกับเรานั่งอยู่บ้านเฉยๆแล้วคิดว่าเราไปช่วยสอนหนังสือคนอนาถาบุญที่เราไปสอนหนังสือคนอนาถานั้นก็ไม่มีไม่เกิดเพราะเราคิดแล้วก็อยู่เฉยๆ คิดแบบนั้นนั่นเอง อันนี้การช่วยชีวิตสัตว์นั้นมีอยู่2ประการนั่นก็คือช่วยด้วยการไถ่ชีวิตจากการที่ เขาจะถูกฆ่าแล้วนำมาปล่อยบางคนก็ปล่อยปลาหน้าเขียง หรือว่าปล่อยโคกระบือที่จะนำไปสู่โรงฆ่าสัตว์แบบนี้เป็นต้น หรือบางท่านก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ ทำร้ายสัตว์เหล่านั้นตามศีลข้อที่1ก็จะได้ศีลเหมือนกัน การกินเจ บุญก็ไม่เกิดถ้าเราไม่ได้ลงมือทำจริงๆหรือว่าไม่ได้ช่วยชีวิตสัตว์จริงๆอันนี้ในทางเถรวาทนะครับเล่าให้ฟังในเรื่องของสายเถรวาทก่อน ในสมัยอดีตนั้นตามคัมภีร์พระไตรปิฎกก็จะบอกว่า พระเทวทัตนั้นเคย ทูลขอเสนอให้พระพุทธองค์ ได้ออกพุทธบัญญัติหรือว่าออกกฎหมายออกวินัยว่าพระภิกษุห้ามฉันเนื้อสัตว์ตลอดชีวิต พระพุทธเจ้าก็ปฏิเสธในเรื่องของการฉันเนื้อสัตว์นี้โดยให้เหตุผลว่า เนื้อสัตว์นั้นไม่ใช่เหตุแห่งการบรรลุ พระอรหันต์ ไม่ได้เป็นของเมนไม่ได้เป็นอกุศลกรรม ไม่ได้เป็นอกุศลธรรม พระภิกษุจะต้องเป็นผู้ที่เลี้ยงง่ายเขาถวายสิ่งใดก็ต้องพิจารณาแล้วก็ฉันบริโภคสิ่งนั้น เพื่อให้ มีร่างกายมีเรี่ยวแรงในการปฏิบัติธรรมต่อ ส่วน เนื้อสัตว์ที่พระพุทธองค์ ไม่ทรงให้มีการบริโภคนั่นก็คือเนื้อสัตว์เช่นประเภทเนื้อคนเนื้อมนุษย์เนื้อเสือเนื้อจระเข้เนื้อช้าง เนื้อเต่าต่างๆเหล่านี้ที่เป็นสิ่งของต้องห้ามในเรื่องของเนื้อสัตว์ที่ มีปรากฏอยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎก นอกจากนั้นแล้ว บุญทั้ง10ประการตั้งแต่ทานามัยศีลมัยภาวนามัย ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งที่เทียบเคียงในเรื่องของการ รับประทานมังสวิรัติหรือว่ารับประทานอาหารเจ หรือว่าหลายๆคนหลายๆท่านก็บอกว่าโอ้ถ้ารับประทานอาหารที่มีแต่ผักอย่างเดียว แล้วมันจะมีวิตามินไหม สำหรับท่านที่ ทานเจบ่อยๆก็จะพอทราบว่าอ้อมันแตกต่างกันนะข้อแตกต่างระหว่างการทานเจกับการทานเนื้อสัตว์ ก็จะแตกต่างนะครับเพราะฉะนั้น เบื้องต้นสรุปให้ฟังก็คือว่าในสายเถรวาทมองว่านัตติปาปังอกุปโต บาปไม่มีแก่ผู้ไม่ทำ ถ้าไม่ทำบาป ก็ได้บุญแล้ว ไม่กินเจ ก็ได้บุญอีกเหมือนกันเพราะว่าบางคนบางท่าน ไม่ได้ไปทำบาปอย่างอื่นก็ได้บุญเหมือนกัน หลวงปู่แหวนบอกว่า วัวควายที่กินหญ้าอยู่ตั้งนานไม่เห็นได้เป็นพระอรหันต์ไม่เห็นได้บรรลุธรรมสักที แต่ ต้องมองให้ทราบว่าการกินเจนั้นเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรม ของมหายาน เป็นความเชื่อเป็นความศรัทธาของ ท่านที่นับถือศาสนาพุทธนิกายสายมหายาน มหายานถือว่า เป็นความเชื่ออันหนึ่งที่บอกว่ากินเจแล้วได้บุญ ถามว่าได้บุญอย่างไรเราต้องเบื้องต้นก่อนนะครับว่าการกินเจนั้นไม่ใช่เลิกกินเนื้อสัตว์อย่างเดียว การกินเจนั้นมีคำหนึ่งก็คือ ถือศีลและกินเจ ถ้าถือศีลและกินเจ ถ้าเป็นคนจีนสมัยโบราณถือศีล8ปัจจุบันนี้อาจจะถือศีล5ในระหว่างเทศกาลกินเจแล้วแต่ท่าน ส่วนบางคนบางท่านบอกว่าถ้าจะ ถือศีลกินเจก็ต้องไม่ยึดติดไม่มีความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลงละมานะละทิฏฐิให้ได้ แล้วมันดีอย่างไรกับการกินเจกินเจดีกว่าสุขภาพมีประโยชน์อาหารเจนั้นมีหลากหลายเมนู ขับล้างสารพิษที่มีอยู่ในร่างกาย งดเว้นจากการบริโภคเนื้อสัตว์ซึ่งแน่นอนว่าเนื้อสัตว์ท่านใดที่บริโภคเนื้อสัตว์ เวลาที่สัตว์ถูกฆ่าจะหลั่งสารทุกข์ออกมา และสารทุกข์นี่แหละครับก็จะไปก่อให้เกิดโรคต่างๆภายในร่างกายได้เหมือนกัน หลายคนรับประทานเจเพื่อลดความอ้วนก็มี รับประทานเจ เพื่อให้มีผิวพรรณเปล่งสวยงามก็มี เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายก็มี นี่ลักษณะของการทานเจ ครับซึ่งก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันไป หลายๆคนบอกว่าเอ้าแล้วเวลาทานเจทำไมต้องห้ามผัก ที่มีกลิ่นฉุนทั้ง5ชนิดทั้งกระเทียม หัวหอมใหญ่ หอมปลางกุ้ยช่ายหรือว่าใบยาสูบบุหรี่อะไรต่างๆเหล่านี้ พืชต่างๆเหล่านี้ที่กล่าวมาทั้ง5อย่างนั้น มีผลกระทบต่อร่างกายและ สภาพร่างกายอย่างยิ่งนะบางทีก็ไปกระทบต่อธาตุไฟ ธาตุน้ำธาตุดินต่างๆเหล่านี้ ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการ ถือศีลนั่นเอง หลายคนบอกว่าโอ้ถ้าจะรับประทานอาหารเจ ทำไมรับประทานเพียงแค่9วันกินเจเพียงแค่9วันทำไมไม่กินเจให้ตลอด ชีวิตไปเลยล่ะจะได้บุญแบบนั้น ก็จะมีคำถามย้อนแย้งว่าสำหรับคนที่ไปบวชเนกขัมหรือว่าไปปฏิบัติธรรม3วัน5วัน7วันเอ้าทำไมไม่ปฏิบัติให้ตลอดชีวิตจะได้บุญมากขึ้นไป การได้บุญก็อยู่ที่ว่าการมองแบบเป็นกลางๆไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ไม่ไปว่าร้ายใคร ท่านใดมีความพอใจหรือว่ามีความสะดวกในการปฏิบัติธรรมในการถือศีลกินเจ9วันก็ดี3วันก็ดี7วันก็ดีก็มีลักษณะคล้ายๆกับท่านที่ไป ถือศีลอุโบสถหรือว่าไปปฏิบัติธรรมตามวัดวาอารามต่างๆ5วันบ้าง7วันบ้าง9วันบ้าง เป็นลักษณะของการทำบุญชนิดหนึ่ง หลายคนบอกว่าการรับประทานอาหารเจ ก็เป็นอันหนึ่งนะอย่างน้อย9วันก็ลดปริมาณในการบริโภคเนื้อสัตว์ได้เหมือนกัน ลดปริมาณในการฆ่าสัตว์ มีเมตตานั่นเอง ไม่ให้สัตว์ที่มีอยู่ในโลกนั้นต้องถูกทำร้ายหรือว่าถูกทำลายหรือว่าถูกเบียดเบียน นี่เป็นอันหนึ่ง ในลักษณะของการได้ทานเจ นี่เป็นส่วนหนึ่งของการ รับประทานอาหารแบบเจนะครับ แล้วถามว่ากินเจได้ประโยชน์อย่างไร ต้องมองเป็นหลักการใหญ่ๆไว้ก่อนในเบื้องต้น3ประการใหญ่ๆนั่นก็คือต้องการมีสุขภาพดีเพราะการกินเจนั้น งดเว้นจากการบริโภคเนื้อสัตว์ บริโภคสิ่งของที่เป็นประโยชน์เช่น ผักพืชผลไม้ต่างๆครับแต่ก็ต้องไม่ทานแป้งมากเกินไปเพราะบางคนบางท่านที่อายุมากแล้วไปทานแป้งมาก ก็ทำให้เกิดโรคได้ต่างๆเหมือนกัน ประการที่2ฝึกให้เป็นคนมีจิตใจเมตตา ต่อเพื่อนมนุษย์ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในโลกที่อยู่ชีวิตร่วมกันกับเราเนี่ยแหละครับ การรับประทานเจจึงเป็นการไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วยเหมือนกัน ถ้าหากคิดต่อเนื่องหรือว่าคิดต่อไปนั่นก็คือว่า ตามเทศกาลถือศีลกินเจ ต้องถือศีลด้วยและกินเจด้วย หรือหลายคนหลายท่านก็จะได้ยินคำว่า งดเหล้าเข้าพรรษา งด3เดือนแต่อีก9เดือนนี่ดื่มเหล้าตลอดเลย มันช่วยได้หรือไม่ มันก็ได้บุญในช่วงนั้นในช่วงเวลาที่เราทำ ท่านใดทำเราก็ร่วมอนุโมทนาสาธุโอ้ได้บุญแบบนั้นแบบนี้ ถือว่าเป็นการทำความดีชนิดหนึ่ง เป็นบุญชนิดหนึ่งเหมือนกันครับ แล้วถ้าถามต่อไปว่า ถ้าไม่ทำเฉพาะในช่วงเทศกาล เช่นไม่งดเหล้าเข้าพรรษา แต่งดตลอดปีงดตลอดไป กินบ้างเป็นบางครั้งคราวพอให้เป็นกระใส หรือว่าท่านที่ทานเจ เอาอาจจะไม่ทานเนื้อสัตว์จนมากเกินไป หันมาทานผัก หันมาทานผลไม้หรือว่ามังสวิรัติ ทุกๆวันเน้นผัก น้อยงดเว้นในเรื่องของโปรตีน หรือว่างดเว้นในเรื่องของการเบียดเบียนสัตว์ ก็ได้บุญทุกๆวัน เห็นไหมครับ ลองปรับเปลี่ยนวิธีคิดวิธีการดำเนินชีวิต แล้วหันมารักษาศีล5 ศีล8รักษาวันอุโบสถหรือวันพระ ถ้าไม่ไหวก็รักษาศีล5เอาตามศรัทธาเอาตามที่เราไหว นี่ก็เป็นบุญอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันในการรักษาศีล ไม่ต้องรอในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจ ปฏิบัติทุกๆวัน มีคุณงามความดีรักษาศีลกินเจทุกๆวัน หรือท่านใดที่จะถือศีล5ถือศีล8ตลอดปีตลอดไปก็ขออนุโมทนาบุญด้วยเหมือนกัน นี่ขอสรุปส่งท้ายในเรื่องของกินเจได้บุญจริงหรือไม่ กินเจแล้วได้บุญครับ ได้บุญอยู่ที่เจตนา ในทางพระพุทธศาสนาจึงบอกว่า กินเจหรือไม่กินเจ ก็ได้บุญเหมือน อยู่ที่ว่ามีเจตนาแบบใด ตั้งใจงดเว้นก็เป็นมโนกรรม เป็นมโนสุจริต คิดที่จะทำก็เป็นมโนสุจริตแล้วนะครับ ถ้าทำด้วยงดเว้นจากการฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์ ก็เป็นกายสุจริต งดเว้นจากการพูดเท็จพูดส่อเสียด บางคนเห็นคนอื่นกินเจก็ไปอิจฉานิสยา นินทาเขาโอ้อย่าไปเชื่อเลยในเรื่องของการกินเจมันไม่ได้บุญหรอก แค่คำพูดก็ไม่สร้างสรรค์ แค่คำพูดก็ไม่ทำให้เกิดบุญกุศล หรือว่าเกิดเจตนากรรมที่ดีแล้ว ลองปรับเปลี่ยนวิธีคิดมารักษาศีลแล้วก็มีการทำกายสุจริต มโนสุจริต วจีสุจริต เราก็ได้บุญแล้วครับ นี่กินเจหรือไม่กินเจ ก็ได้บุญเชกเช่นเดียวกัน ฝากไว้เป็นวิตามินประจำจิตข้อคิดประจำใจสำหรับท่านที่ กินเจหรือไม่กินเจ ขอให้มีเจตนา มีกุศลศรัทธา ในการรักษาศีล ในการทำบุญปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ก็เกิดกุศลอย่างยิ่งแล้ว อย่าลืม กราบพระก่อนนอนสอนเยาวชนให้เป็นคนดีของสังคมประเทศชาติ เคารพในกฎหมายมีวินัยปลูกฝังให้รักประเทศชาติพระพุทธศาสนา และพระมหากษัตริย์ไทย ไม่ดำรงตนบนความประมาทมีความรู้ความสามารถทำความดีเนืองนิดใช้ชีวิตบนความพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุขโชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ
อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง เจอกันอีกครั้ง มีบุญให้โมทนา ขออย่าหนี เริดร้างห่างไกลวัดวาอย่าลืมเมื่อใจโรยรา เรามาทำบุญหนุน ใจ